อุบลราชธานี กลับไปกับสาวน้อยครับ ป้าจำได้อยู่
หรือดอกออกมา
ดึงแต่จุกมันอันนั้นน่ะดึงออกมา ฮะ
อันนั้นจูมมัน
สวัสดีครับ กำลังจะพากันไปเก็บเห็ดครับ มาไกลเลยครับมื้อนี้ จากเมืองน้ำดำมาถึงอุบลราชธานี กลับไปกับสาวน้อยครับ แล้วก็มีรถคันหนึ่งนำหน้าอยู่ครับ เจ้าถิ่น ไปครับ ไปเบิ่งว่ามันสิหลายคือจั่งเพิ่นเว้าอีหลีบ่ เพิ่นบอกว่ามันออกแล้วปีนี้ หาดอกกระเจียวพร้อมพุ้นล่ะครับ สองข้างทางก็อุดมสมบูรณ์ ไม่รู้ แมงจีนูน เมื่อคืนใช่ไหม น่าจะมีนะ มันมีป่าเยอะอย่างเงี้ย
เสียงอะไรไม่รู้อะ ป๊าป๊าขี่ดีๆ หน่อย
จับ ฮะ
แม่ยายแมงมุม
พอใส่แล้วไปหาดอกกระเจียวกัน
หาดอกกระเจียวไป ป๊า ดอกกระเจียวเป็นยังไง ป๊าคะ
ครับ
ดอกกระเจียวเป็นยังไง
เดี๋ยวป๊าเจอป๊าจะบอก ผักอะไรไม่รู้ป๊า เขาให้ป๊ากินเมื่อคืนนะ ป๊าจะเอา ป๊าจำได้อยู่
นี่ไง
ผักอะไรเนาะ ไม่ ผักหยังก่อนนี่ ผักตุบ ฮะ
อันนั้นจูมมัน เอานะ นี่ดอกงามๆ เดี๋ยวมาให้เจ้าเป็นตัวอย่าง
นี่เอาจังใดเนี่ย
อันนี้ค่ะ นี่เอาแต่นี่
อ๋อ
ป๊า ป๊าป๊า
ครับ
อันนี้คือผักอะไรอ่ะ
ผักติ้ว ผักติ้วป่า ไปต่อเรา
ไปหาดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเป็น ป้า ต้นไม้มันตำหนูอ่ะ
นี่ มันเป็นดอกแล้วอ่ะ เอ้ย พลอยใส มันเป็นดอกแล้ว พลอยใส ผัก นี่ นี่
ป๊าป๊า อันนี้ หนูเจอเหมือนอันนั้นน่ะ หนูเจออันนั้นเหมือนกัน
ไหน
จำไม่ได้ค่ะ เจอดอกนั้นน่ะ อยากให้ป๊าป๊าเอาไปเก็บอันเนี้ย
นี่
หนูเจออยู่นะ หนูเจอ หนูคิดว่ามีคนเอาไปแล้ว แล้ว
นี่ไง จับดึงขึ้นแรงๆ เลย เห็ดไม่ได้ ได้แต่ผักเนาะ พลอยใสเรา
เอ๊ะ ใช่เห็ด อันนี้ใช่เห็ดไหมอะ
ไหนครับ ไม่ใช่
เอ้า
เอาเดินไปทางนู้น
นี่เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่
ทั้งหมดไหม หรือดอกออกมา
ดึงแต่จุกมัน อันนั้นน่ะ ดึงออกมา เอามา นี่ไง ใส่นี่ไง ใส่แล้ว นี่ อันนี้ อันหนึ่ง นี่ไง อันนี้
อ๋อ
ไหน
นี่ผักเต็มตรงนี้
เขาเอาแล้ว
เนี่ย อันเนี้ย
เขาเอาแล้ว
ไม่ใช่เขาเอา แม่
นี่ นี่ พลอยใส นี่ไง
แม่ย่า อันเล็ก
ผักตูบปูบเหรอ
เป็นแต่ผักอะไรทำไม
ตูบปูบหรืออะไรนะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากเนาะ พลอยใสเนาะ
ใช่
ป่าใหญ่นะเนี่ย ได้แต่ผัก เห็ดยังไม่ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อันนี้มัน เอ้ย พลอยใส
นี่ไง ป๊าป๊าเดินเหยียบเนี่ย
หนูก็เก็บสิครับ ไปดูยายน้อย ยายน้อยได้จักดอกแล้ว เห็ดน่ะ ไปดูเห็ดยายน้อย ไปดูเห็ดยายน้อย
อีดอกอีหอมไปให้ยายอ้วนเด้อ
ได้แต่ผักไปให้ยายอ้วนพลอยใส เอ๊ะ
เก็บผักกันนี่
นี่แหละเราเก็บอยู่นี่
ป้าดอกกระเจียว
ไปใส่ นี่ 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 อุ้ย ใหญ่เลยพลอยใส
มีน้ำด้วย
นี่
มีเต็มเลยป๊าป๊า มา
นี่
ร้อนมาก
ครับ ก็จะพาไปดงดอกกระเจียว
นี่ไง เจอแล้ว เราเจอจนจะเต็มแล้วแถวเนี้ย แถวนี้มันเป็นสวนเก็บผักนะ ใหญ่เยอะมากเลย นี่ไง
นี่ไง ใส่
นี่ไงดอกที่มันเป็นดอก
ไปไหม
ฮะ
เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอ
ใช่
ไป เดินต่อ นั่นน่ะ เขาเดินไปทางโน้นแล้วลูก
จะเต็มแล้ว มันจะเต็มแล้วอะ
เต็มอะไรลูก ตะกร้า
เต็มค่อยตัดเหรอ
ครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง สว.เด้อครับ ช่องของป๊าป๊าของหนูเองค่ะ ขอบคุณค่ะ